بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องที่มีเกียรติ ที่เคารพรักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันศุกร์ที่อยากจะให้เราได้รู้สึกถึง เนียมัตที่ยิ่งใหญ่ คือการมีชีวิตอยู่ของเราทุกๆท่าน มาถึงช่วงกลางเดือนของรอมฎอน และจะเข้าสู่10วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน อยากจะให้เราได้กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์เยอะๆกับ เวลาที่เรามีอยู่ และก็อยากจะเชิญชวนผมเองและก็พี่น้องทุกท่านให้มีความยำเกรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยการที่เรานั้นได้ทำในสิ่งที่อัลลอฮฺใช้ละเว้นในสิ่งที่อัลลอฮฺห้ามนี่คือหัวใจสำคัญของคุตบะห์วันศุกร์ และวันนี้อยากจะนำเสนอ เรื่องที่สำคัญ ที่อยากให้เราทุกท่านได้ฉวยโอกาสได้ใช้เวลาและก็ได้ ขมักเขม้น ได้มีความขยันกันมากขึ้น ช่วง เวลาจากนี้ไป10กว่าวัน แล้วก็กำลังก้าวไปสู่10คืนสุดท้าย10วันสุดท้าย ที่ท่านนบีนั้นให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ถึงกับการปลีกตัวเองออกจากบ้าน แม้ว่าบ้านของท่านนบีนั้นจะอยู่ใกล้มัสยิด เพียงแค่นิดเดียว นะครับแค่ เอามือ ออกไปที่ประตูหรือหน้าต่างก็จะเจอบ้านของท่านนบีแล้วแต่ท่านนบีก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านของท่านท่านนบีก็อยู่ที่มัสยิดเพื่อการอิอ์ติกาฟ นี่คือสิ่งที่เราเองไม่คุ้นชินหรืออาจจะได้ยินมาบ้างแล้วเห็นบรรยากาศบางมัสยิดหรือบางสถานที่เขาอิอ์ติกาฟแต่เราด้วยความเคยชินและก็ด้วยความรู้สึกว่าเราอยู่บ้านมานานไม่สามารถจะนอนนอกบ้านได้ หรืออาจจะไปไหนก็นอน ไม่ค่อยหลับถ้าเดินทางไปไหนมาไหนนอกจากบ้านของตัวเราเองนี่คือความคุ้นชิน แต่อยากให้เราได้รับทราบว่า สุนนะห์ท่านนบี หากว่าเป็นไปได้นะครับให้เราได้ตั้งเจตนาเนียดกับตัวเราเอง ก่อนที่ลมหายใจของเราจะหมดไป สักหนึ่งรอมฎอน10 คืนสุดท้ายเราขอใช้เวลาอิอ์ติกาฟอยู่กับมัสยิด เพื่อรักษาสุนนะห์ทำตามแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะการที่ท่านนบีนั้นอิอ์ติกาฟ จนกระทั่งท่านนบีได้เสียชีวิตบั้นปลายชีวิตของท่านนบีนั่นเอง ก็อยากให้เราได้อย่าได้ปฏิเสธ สุนนะห์ของท่านนบีสุนนะห์นี้ หาโอกาส ขยับตัวเองสักคืนหนึ่งสักวันหนึ่งก็ยังดีสักคืนหนึ่งมานอนมัสยิด เพื่อให้คงไว้ซึ่งหัวใจที่ยึดโยงกับการอิอ์ติกาฟเพื่อการรักษาสุนนะห์แบบฉบับของท่านนบี และวันนี้อยากจะนำเสนอเรื่องนี้เป็นประการสำคัญ นั่นก็คือ สิ่งที่อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอินนาอันซัลนาฮูฟีไลลาติลกอดร อัลลอฮ์นั้นได้ประทานอัลกุรอาน มาในค่ำคืนไลลาตุลกอดร วะมาอัดรอกะมาไลลาตุลกอดร และอะไรล่ะที่อัลลอฮ์ได้เป็นการเท้าถามให้เรานั้นเกิดความสนใจเกิดคำถามและก็ เกิดความรู้ที่แตกฉานความหนักแน่นในสิ่งที่อัลลอฮ์กล่าวถึงและอะไรล่ะคือ อัลกอดรไลลาตุลกอดรคืออะไร ไลลาตุลกอดรค็อยรุมมินอัลฟิชะฮ์ คือไลลาตุลกอดรเป็นคืนที่ดีกว่า 1,000 เดือน นั่นหมายความว่าการแสวงหา10 คืนสุดท้าย การอิอ์ติกาฟของท่านนบีหรือการ ขยันในเรื่องของการทำอิบาดะห์คือ การแสวงหาไลลาตุลกอดรเช่นเดียวกัน การแสวงหาไลลาตุลกอดรเป็นการแสวงหาความดี มากกว่า 1,000 เดือน นะครับนี่คือความดีเพียงแค่เราได้รับในคืนไลลาตุลกอดร อยากจะให้เราได้มากด้วยการอิบาดะห์ ช่วงเวลาค่ำคืน นี่คือสิ่งที่เราต้อง พยายามปลีกตัวเองถึงแม้ว่าในช่วงกลางวันเนี่ยเราได้ไม่มีโอกาสนะครับด้วยความไม่เคยชินหรือความที่เขาเรียกว่าไม่มีบรรยากาศที่มันเอื้อเห็นมัสยิดโล่งๆแล้วมาอิอ์ติกาฟในกลางวันนี่มันดูแบบแปลกๆแต่ถ้ามาในยามค่ำคืน ได้ละหมาด ได้อิอ์ติกาฟได้ละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดเนียดอิอ์ติกาฟ และ ได้ละหมาดมักริบอิชาตะเราะเวียห์กิยามุลเลนละหมาดตะฮัจญุด ซิกรุลลอฮ์อ่านอัลกุรอาน สิ่งเหล่านี้เราสามารถทำได้ตลอดทั้งคืน แล้ว ให้น้อยมากในการพักผ่อน และไปเน้นช่วงพักผ่อนในกลางวันก็เป็นการดีถ้าหากเราไม่มีภารกิจการงานที่จำเป็นและก็สำคัญในช่วงเวลาของท้ายของเดือนรอมฎอน นี่คือสิ่งที่เป็นแนวปฏิบัติท่านนบีนั้นใช้เวลาในการอิอติกาฟทั้งวันทั้งคืนแทบจะไม่กลับบ้านเลย ทั้งที่บ้านอยู่ติดมัสยิด ไม่กลับบ้านอยู่ที่มัสยิดทั้งกลางวันกลางคืนใช้เวลาตรงนี้ห้องน้ำก็ติดมัสยิด ก็ทำธุระเข้ามาในมัสยิดคืออยู่อย่างนี้ทั้งวันทั้งคืน นี่คือสิ่งที่ท่านนบีได้ปฏิบัติให้เป็นตัวอย่าง เพื่อการแสวงหาความดีหรือภาคผลแห่งความดี 1,000 เดือนนั่นเอง ก็อยากจะให้เราทุกๆท่านนะครับได้ ถือโอกาสนี้ ในการที่จะ บอกกับตัวเองและก็ย้ำกับตัวเองอีกไม่กี่วันนะครับราววันอังคารที่จะถึงนี้ค่ำลงจะเป็นช่วง10คืนสุดท้าย และอยากจะฝาก ถ้าหากเราอยู่มัสยิดหรืออยู่บ้านหรืออยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ในยามค่ำคืน ท่านหญิงไอชะห์ได้ถามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีอะไรที่จะกล่าวหรือมีอะไรพิเศษในการ ทำในช่วงค่ำคืนไลลาตุลก็อดบ้างท่านนบีก็ได้บอกถึงดุอาบทนี้ให้เราได้กล่าวให้ท่านหญิงไอชะห์ได้กล่าวให้เราทุกท่านอุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดได้กล่าว นั่นก็คืออัลลอฮุมมะอินนะกะอาฟูนตุฮิบบุลอัฟวะฟะฟุอันนี ดุอานี้ใจความก็คือ โอ้อัลลอฮ์ อัลลอฮ์เป็นผู้ที่ ชอบการอภัยรักการอภัยเป็นผู้ทรงให้อภัย โปรด อภัยโทษให้กับเราด้วยเถิด ทำไมเพียงแค่นี้ที่ท่านนบี ได้ขอดุอาในค่ำคืนที่พิเศษที่มากกว่า 1,000 เดือน ก็ให้เห็นว่าการอภัยโทษของอัลลอฮ์นั้นเมื่อเรา อัลลอฮ์อภัยโทษไม่มีบาป เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ ปราศจากการถูกลงโทษ จากอัลลอฮ์จากนรกจากอาซาบต่างๆทั้งในกูโบและก็โลกหน้าทั้งหมดแม้กระทั่งนรกเราก็จะได้เข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่าลืมนะครับในการขอดุอาบทนี้ ในช่วง10คืนสุดท้ายหวังว่าเราจะได้พบกับคืนไลลาตุลกอดร์ และบรรดาอุลามะนะครับได้ถามว่าโดยส่วนใหญ่ อิจมาอุลามะทั้งหมดให้ความเห็นอยู่ในช่วงของ10คืนสุดท้าย และบางสายรายงานเนี่ยในช่วง10คืนสุดท้ายช่วง คืนไหนก็คือจำนวนคี่ที่มีรายงานก็คือ21 23 25 27 29เป็นต้นนะครับหรือมีบางรายงานน้อยมากที่อาจจะเป็นเลขคู่แต่จะไปเน้นที่เลขคี่นี่คือลักษณะของ ค่ำคืนไลลาตุลก็อดร์ ก็อยากจะให้เราได้แสวงหา ไม่ว่าจะเป็นคืนคู่หรือคืนคี่แต่ในยามค่ำคืนนั้น เมื่อเรารู้สึกตัวเรา ไม่รู้จะอ่านอะไรไม่รู้จะทำอิบาดัตอันไหน ให้กล่าวดุอาบทนี้และหวังว่าเราจะได้รับกับคืนไลลาตุลก็อดร์กันทุกๆท่านนะครับอินชาอัลลอฮ์อะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม